วันนี้ผมจะมาสอนทำ หมัด superhuman เดี๋ยวรีวิวก่อนทำ skill Z มันจะเป็นการสุ่มศัตรูเข้าไปต่อยแบบนี้ มันจะต่อยรัว มักๆ skill ที่สองจะเป็น เออเดี๋ยวอันนี้ช่องนิวบ็อกเดี๋ยวขึ้นช่องให้แล้วกันเนาะ ส่วน skill X มันจะเป็นการปล่อยลำแสงตด มันเอาจริงๆมันคือคลื่นพลังนั่นแหละ แต่ผมขอเรียกว่าลำแสงตด skill C จะเป็นการพุ่งแบบนี้ มันจะทำให้ศัตรูนั้นปลิวไปเลยอ่ะ นี่อย่างนี้ เข้าสู่ขั้นตอนการทำ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือ เออเดี๋ยวพาไปที่ซื้อก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วค่อยมาบอก ไป ไปตรงเกาะกลางเลยว่าไปเลย Let's ที่บอลตัวนี้จะมีให้เราไปหาออฟแบ็กกับ กันเหล็กเป็นถุงมือนะ แล้วเราต้องใช้เงินกับ ออฟแดง เดี๋ยว ถ้าใครไม่อยากจะหา ก็ซื้อได้ เดี๋ยวพาไปที่ ส่วนตรงนี้ก็สามารถตีหนึ่งโอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะได้ถุงมือนะ เอาไปทำได้ ถ้าใครไม่อยากไม่อยากจะตีจน drop ก็ซื้อได้เลย เดี๋ยวไปร้านค้ากัน Let's go ตัดไปเลย โอเคเราถึงร้านค้าแล้วเข้าไป นี่ซื้อออฟแดง แล้วก็ถุงมือ แล้วก็ ออฟดำอยู่ไหน เฮ้ย <laughs> หาไม่เจอ นี่ ออฟดำ นี่คือถุงมือที่เราต้องใช้ และนี่ก็คือออฟดำ ทิ้งไม่ได้ ออฟสีดำ แล้วก็ออฟแดง พอเรามีครบแล้วเราก็กลับไปเกาะกลางได้เลย ตัดภาพไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันนาน พอเราได้ของครบแล้วเราก็มาที่บอลที่เดิม แล้วก็ซื้อได้เลย แล้วเราก็จะได้หมัดก๊อตสุดเฟี้ยวงอดกระตอกกิ๊ก <laughs> แบบนี้เลย และ ขอจบรายการปั๊บแม็ก